สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็ไปดูสองสาวนะคะ บรรยากาศลมแล้วก็หนาวด้วยนะคะ เอาสองสาวออก ทางนอกนะคะ ได้พิงแดดนะคะนี่ อากาศอบอุ่นเข้ามาแล้วนะคะ มีแสงแดดเข้ามาแล้ว หนาวมากเลยค่ะแม่ขานลมก็แรงด้วยนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักนะคะ เป็นกำลังใจให้สองพี่น้องด้วยนะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆวันนี้นะคะนี่ โอ้ย วันนี้ป้าแพรนะคะ ทักทายแม่ๆเลยนะคะนี่ ทักทายแม่ๆนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อากาศวันนี้ก็เริ่มอุ่นเข้ามาแล้วนะคะ มีแสง พระอาทิตย์เข้ามานะคะลมก็แรงด้วยนะคะ วันนี้สองสาวยืนตากแดดนะคะ ได้รับความอบอุ่นแล้วนะคะ หนาวมากเลยนะคะนี่ ลมทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีสองสาวตอนเช้านะคะ สวัสดีนะคะ อบอุ่นไหม คงจะอบอุ่นนะคะ เพราะว่าแสงแดดนะคะ อุ่นแล้วดูแม่ดอกรักนะคะ เอามือใส่ปาก เพราะว่าเมื่อคืนลมแรงหนาวด้วยคงนอนไม่อิ่มนะคะนี่ คงนอนไม่อิ่มนะคะ เพราะว่าอากาศทั้งลมทั้งหนาวนะคะ เมื่อคืนป้าแพรก็นอนตั้งแต่2 ทุ่มเลยนะคะเนี่ย นอนตั้งแต่2 ทุ่มเลยเมื่อคืนแม่ควานก็ยังไม่ได้หลับได้นอนนะคะ มาดูป้าเพป้าเพนอนก่อนแม่ควานนะคะ แม่ดอกรักก็ยืนเป็นเพื่อนนะคะ ยืนเป็นเพื่อนป้าเพให้ป้าเพนอนก่อน อ่ะเดินสไตล์คนเดินนะคะ ก็เดินตลอดนะคะ แม่ดอกรัก บ้านแม่ดอกรักโร่มแรงมากเลยนะคะ เอาสวัสดีค่ะแม่ FC หน่อยที่ลูกสวัสดีแม่ FC หน่อยสวัสดีค่ะป้าแพรเร็วๆสวยๆลูก สวัสดีตอนเช้าแล้วเสียงที่สวย ขาด้วยเอาขยับขยับถอยหลังไป ถอยหลังไปหน่อยเร็วสวัสดีค่ะเอาขา ที่สวย เร็วๆย่อใหม่ย่อใหม่ไม่สวยไม่สวย ย่อใหม่เร็ว เอาย่อเร็วๆย่อสวยๆ ถอยหลัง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  ถอยหลังเร็ว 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 เอาย่อสวยๆลูก เอาขาสวยๆ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ เอาดอกรักมีเสียงไหมเนาะสวัสดีตอนเช้านี่ มีเสียงไหมลูก เร็วๆ เสียงหน่อยเร็ว สวยๆ สวยๆลูก สวัสดีตอนเช้านะคะบรรยากาศหนาวๆ วันนี้ก็มาดูสองสาวกันนะคะ หนาวมากลมก็แรงนะคะนี่ สองสาวยืน รับแสงแดดเลยนะคะนี่ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ดอกรักกับป้าเพเงียบมากเลยนะคะเปิดไลฟ์ วันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะเงียบมากเลยนะคะก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอให้น้องทั้งสองได้รับประทานผลไม้หวานๆด้วยนะคะนี่ เชิญแวะเข้ามาได้นะคะเป็นกำลังใจให้ดอกรักและป้าเพด้วยนะคะ อากาศหนาวมากเลยนะคะ จะเริ่มปีใหม่แล้วคริสต์มาสนะคะนี่ ใกล้เข้ามาปีใหม่แล้ววันนี้ก็วันที่25แล้วนะคะอีกไม่กี่วันก็ถึงปีใหม่แล้วนะคะเนี่ย ก็แวะมาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เอ้ยดูป้าเพอยู่โรยดินให้ดูเลยนะคะนี่ อากาศก็ลมมาอีกแล้วนะ ดูลมนะคะลม นะคะ ลมทั้งวันทั้งคืน ถอยป้าแพ้ถอย ดูเขาได้ ถึก เขาได้อะนะอบอุ่นนะคะแม่ อบอุ่นป้าเพก็เริ่ม ตา จะเยิ้มจะนอนแล้วนะคะเนี่ย เพราะเมื่อคืนก็คงจะนอนไม่อิ่มนอนไม่ นะคะนอนไม่ได้นะคะลมแรงมากนะคะ ส่งจุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บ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  จุ๊บ จุ๊บ <laughs> จุ๊บ สวัสดีปีใหม่จ้า เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายน้องทองคูณกับน้องชบาแก้วให้แม่นะคะเพราะว่าช่วงนี้เราเริ่ม ทำฐานนะคะให้ดองคูณกับน้องชบาแก้วนะคะเนี่ย อุ่นนะคะ เริ่มอุ่นแล้ว ก็เริ่ม ถือความร้อนก็เลยอยากหลับอยากนอนนะคะดอกรักกับป้าเพยืนซึมเลยนะคะนี่ ยืนนิ่งเลย นอนฟิงนอนน้ำแดดก็คงจะ อบอุ่นนะคะสบายนะคะเนี่ย เหมย แต่ละเชือกโอ้ยเนาะ ยืนดูไม่ได้เลยโยนอย่างเดียวนะคะ ไหลเนาะจะเซาจะหายทักทีนะคะลมทั้งลมทั้งหนาวเนี่ย จะเซานะคะโอ้ยพูดไปก็ออกลาวไปด้วย <laughs> เป็นจังได้อากาศหนาวหนาว อากาศหนาวหนาวก็ขี้เกียจอาบน้ำเด้อนะคะ <laughs> อาบน้ำไม่ได้เลย อาบน้ำยากมากทรมานมากเลย แม่ขวัญไม่ชอบเลยนะคะ หน้าหนาวเนี่ยไม่ชอบ หน้าร้อนพอสู้ได้นะคะ แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยสู้ไม่ไหวเลยนะคะ หนาว อาบน้ำก็ยากนะคะ หน้าร้อนเราร้อนยังไปอาบน้ำก็ยังสดชื่นนะคะเนี่ย ดูได้ ถูกแสงอาทิตย์แล้วก็ อบอุ่นนะคะ ยืนนิ่งยืนหลับเลยป้าแพร ปีนี้ทำไมเนาะหญ้าทำไม แห้งแล้งเร็วมากเลยนะคะ ยังไม่ถึงเดือน เริ่มแห้งเริ่มกรอบแล้วนะคะ หญ้า กำลังถึงยังไม่ถึงปีใหม่เลยนะคะ ปีนี้ ดู ลง เดือน 4เดือน 5นะคะ จะมีหญ้าไหมเนาะนี่ ทำไมแห้งแล้งมากเลย หญ้ากรอบ เหี่ยวแห้งนะคะ ไม่สดชื่นเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะเนี่ย โอ้สังกะสีก็เปลือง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 นะคะ ลมแรงนะคะ ดู หลังคาก็จะปลิวออกแล้วนะคะนี่ สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามคลิปต่อไปของแม่ดอกรักกับป้าเพนะคะ เป็นกำลังใจให้สองสาวด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ